วันนี้นะคะเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะจะมาแกะกล่อง seiyashop อีกแล้วนะคะ
รู้ได้ไงคะเซย่าคะ
นี่ค่ะทางเซย่าค่ะเขาจะมีปั๊มโลโก้มือนี้นะคะ
ใช่เหรอคะแคมูล
ใช่ คือถ้าเกิดว่ามีปั๊มอย่างที่กล่องบอกว่ามาจาก seiyashop ค่ะ
นี่นะคะ
วันนี้มีอีกสามกล่องนะคะ
สร้างกล่องเลยค่ะ
อันนี้ Dek jew Chill Out ไม่ใช่เหรอคะช่องเนี้ยได้ข่าว
เออใช่ค่ะคิวเอาค่ะ
ไอ้ ยา
งงนะเด็กงง อ่าแกะเลยค่ะ
ชิวเอานะ แกแล้วค่ะกันไกลอยู่นะคะโอเค
อ่า
ค่ะอยู่นี้ใช่ไหมคะขอบคุณมากเลยค่ะอุ้ยตัดยังไงคะทำไม่เป็นค่ะ
ค่อยๆนะคะ
อะไรคะ
พูดมากใช่ไหมคะ
แกเป็นอาชีพแล้วค่ะ
พูดมากค่ะ
แกเป็นอาชีพเลยค่ะ
โอ้ยจะไม่ทำงั้นเหรอคะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเด็กจิ๋ว
ไม่ใช่ค่ะผิดค่ะผิด
ขอบคุณ seiyashop หน่อยสิคะ
อ่าขอบคุณไปคุณแม่ตัดให้ค่ะ
ขอบคุณเซย่าช็อปมากนะคะที่ทำกับผู้รักแบบนี้นะคะ
ที่ทำกับพวกเราแบบ หนูเข้าใจความหมายไหมที่ส่งของมาให้หนู
ที่ส่งของมาให้หนูมากเลย
ที่ทำกับหนูแบบนี้ คือส่งของให้หนูเนี่ยเหรอคะ เดี๋ยวคุณแม่กรีดให้นะคะ
เอาเป็นเจ้าซึมเอาเป็นเจ้าซึมเอาเป็นเจ้าซึม
อะไรอะลูกหนูพูดอะไรคะ คือคำพูดบางอย่างเนี่ยเขาไม่เข้าใจนะน้องพิมพ์เขาเขาฟังคนนู้นคนนี้มาแล้วพูดตามเช่น เช่นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ แล้วเขาก็พูดบ่อยมากเลย แล้วจนตอนหลังบอกถามแม่ว่าคุณแม่คุณแม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแปลว่าอะไร <laughs> วันนี้ก็เหมือนกัน อะไรนะ เขาไปโรงเรียนที่คุณครูเดือน แล้วเพื่อนเขาพูดคำว่าน่าสมเพชแล้วก็หัวเราะกันใหญ่เลยสองคนน่าสมเพชสรุปสองคนไม่มีใครรู้เลยว่าน่าสมเพชแปลว่าอะไร
แล้วตอนนี้รู้ยังคะเด็กจิ๋ว
รู้ยังยังมั้ง
นี่นะคะก็แกะ
อ่านี่แม่แกะแล้วอ่ะเปิดเลยค่ะ ยังไม่ได้ดูเลยนะว่าคืออะไรอุ๊ย
เปิดเลยนะคะ
อุ๊ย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 
กล่องยางลบนะคะของที่พิมพ์ทำยางหูอันนี้เป็นเป็นยางลบซูชิ
อ๋อเครื่องทำยางลบอ่ะอุ้ยแม่ชอบมากขอบอก โอ้แม่ชอบแม่ชอบ
น่ารัก
แม่ชอบมากเลยไอ้ทำยางลบเนี่ยค่ะลูก
นี่นะคะอันนี้ก็จะเป็นลายไอติมนะคะส่วนก็จะเป็นลายชูชิค่ะแป้งอันนี้ก็จะเป็นลายซูชินะคะส่วนนี้ก็เป็นลายคัพเค้กค่ะ
เดี๋ยว อ๋อ เออชอบไหนที่สุดคะ
เอ้ยมีคัพเค้กเหรอคะไหนไหน โอ้คุณแม่ขอทำอันนี้นะคะ
หนูขอทำอันนี้แล้วแม่ก็ทำอันนี้เฮ้ยหนูขอทำอันนี้แล้วแม่ก็ทำอันนี้แล้วป้าก็ทำอันนี้
ป้าจะทำด้วยเหรอคะ
ป้ารู้เจน่าชอบชวนเจน่ามาทำมั่ง
อ่าชวนเจน่ามา
ต่อไปเลยนะคะเฮ้ยน่ารักมากดู
อะไรอะลูก
สิ ซาลาเปาอ้วนมากเลยนะคะ
อุ้ย ใช่เหรอลูก
แต่น่ารักมากเลยนะครับ
คืออะไรอะ
มันคืออะไรคะเด็กจิ๋ว
ไอ้นี่นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
ไม่รู้อุ้ย นี่อะไรอะ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ๋อ
โอ้
แม่รู้แม่รู้
อ๋อสกุชี่ยักษ์เหรอฮะ
สกุชชี่
สกุชชี่เลย
โอ้ย slow มาก slow มากสกุชชี่ต้นหอมอ่ะ
สกุชชี่ลูกแพรสกุชชี่หมี
อ่ะอันนี้สกุชชี่ด้วยเหรอลูกใช่เหรอลูกใหญ่มากเลยใช่เหรอโอ้ใช่
หมี ยังไม่แกะนะคะเดี๋ยวไปแกะที่หนึ่งทอยค่ะ
นี่เป็นสกุชชี่ยี่ห้อไอบลูมด้วยนะเขาบอกว่ายี่ห้อนี้มันเป็นแบบของญี่ปุ่นซึ่งแบบเจ๋งมากเพราะมัน slow slow ป้าไหนลองบีบดูเออ slow slow
คุณเซย่าชอบของคุณ เซย่าชอบมากเล
ชอบเหรอถูกใจถูกใจเอากล่องถัดไปแล้ว
ย กล่องที่สามหวังว่าให้เป็นเจ๋งแบบนี้นะคะ
โอ้หนูชอบสกุชชี่มากเลยเหรอคะ
ชอบมากเลยอ่ะเพราะว่า
ไอ้ลูกท้อนี่น่ารักด้วยลูกท้อป่ะคะน่ารักจังเลยอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนนะคะ
โอ้ นี่ค่ะเก็บก่อนเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวเปิดวันหลังอ่ะกล่องที่สามค่ะ
โอเค กล่องที่สามเลยนะคะ
แทนแทนแทนอะไรอ่ะ
เป็นขนมญี่ปุ่นนะคะโอ้โห
ขนมญี่ปุ่น อุ้ยมีหลายอย่างมีอะไรบ้าง
นี่ค่ะเย้ดีใจมากเลยค่ะ
โอ้อ่าน้องพิมรู้จักเป็นอะไรบ้างคะเนี่ย
วันนี้หนูขอรีวิวอันนี้ก่อนเลยได้ป่ะ
ไหนคะขอรีวิวโอ้โห
ขอหนูรีวิวเป็นค่ะไม่ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าอันนี้หนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนไหนมันคืออะไรดู
อยากทำเอง
อ๋อ
ไหนขอ
หนู
โอเคค่ะ
ดูหน่อยค่ะ
ทำเป็นนะคะนี่ค่ะ
อาจจะเย็นๆโชว์ก่อนค่ะอันนี้มันเป็นเหมือนลูกอมหรืออะไรอะเอาไปชุบซอสแล้วมีเกล็ดเกล็ด
วันนี้หนูทำเป็นหนูขอทำอันนี้เลยนะมันแป๊บเดียวเอง
อ๋อเขาอยากทำ อ๋อมันแป๊บเดียว
นะนะนะ
อันนี้เป็นเดี๋ยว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 อันนี้เป็นโมจิชินจังค่ะ
อันนี้ไม่เคยทำนะคะ
ส่วนอันนี้เป็นช็อกโกแลตหมีแพนด้าค่ะ
ไม่เคยทำเลย
ส่วนอันนี้เนี่ยคุณแม่ดูแล้วเป็นเป็นชีสค่ะ cheese stick cheese stick cheese stick อ่ะกลับหัวขอโทษค่ะ
อืม ต้องทำบ้างหรือกินได้เลยครับ
ไม่รู้ค่ะแต่มันอยู่มากล่องเดียวกันมันน่าจะต้องทำนิดนึงนะคะ น่าจะอร่อยมากเลยอันนี้สงสัยอันนี้ต้องรอเฮโลแน่เลยหรือว่าอันนี้มันมันอยู่ข้างในนี้แล้วกินได้เลยน่าจะกินได้เลยนะบอกมีสี่สิบแปดอัน เดี๋ยวเดี๋ยวรอเฮโลมาเปิดไหมอันเนี้ยเฮโลเขาชอบกิน
โอเคค่ะงั้นแม่วันนี้หนูขอทำอันนี้ก่อนเลยนะ
เหรอคะ
ทำเป็น
ทำเป็นทำด้วยตัวเองเลยเหรอคะ
เดี๋ยวพิมพ์รีบทำก่อนนะคะบ๊ายบา
อ่ะขอบคุณกันค่ะใครส่งมาให้
ย ขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณเซย่าช็อปนะคะบ๊ายบาย
ขอบคุณเซย่าช็อป